ฟังเทศเสียสักนิดสักหน่อย นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อาหาระปัจเจโย ตีติณบัดนี้ จะได้อธิบาย เรื่องอาหาร ของบำรุงธาตุขันธ์ร่างกาย ของที่บำรุงใจ มนุษย์คนเรา ที่ยังลุ่มหลงงมงาย มันบำรุงแต่ร่างกาย มันไม่ได้บำรุงใจ อันนี้เพิ่นเรียกว่า คนสนิทนี้ หน้าที่เขาต้องไปนรก คนที่ฝักใฝ่ บำรุงใจตลอดไป คนผู้อย่างนั้น หน้าที่ของเขาต้องไปสู่ความสุข ไม่เป็นมนุษย์ก็เป็นเทวดา อันนี้ให้เราคิดนึก ในตัวของเราทุกคน เราทุกๆคน หนึ่งหากิน รถอันนี้ไม่ดีหาอันใหม่ กินไปหมดทุกอย่าง ของเมาก็กิน ของส้มของหวานก็กิน ของเผ็ดของเค็มก็กิน ของเป็นบาปก็กิน ของที่ไม่เป็นประโยชน์แก่ธาตุขันธ์ก็กิน อันนี้เพิ่นเรียกว่า บำรุงได้ร่างกาย หมดจังนั้นแล้ว กินอิ่มแล้วก็นอน กินอิ่มแล้วก็เล่น กินอิ่มแล้วก็ไปหาอีก กินอิ่มแล้วก็หารสใหม่ ทำอยู่อย่างนี้อันนี้เป็นว่าคนมืด มีแต่หน้าที่ไปนรกตลอดไป อันที่บำรุงใจนั่นหายาก บุคคลบำรุงใจ หนึ่งเขาต้องฝักใฝ่ในการไหว้พระ สองเขาต้องระลึกถึงศีลของ ศีลห้าของเขาศีลอุโบสถของเขา สามเขาต้องระลึกว่าตัวของเรา จากร่างกายอันนี้แล้วจะไปเป็นอะไรเบื้องหน้า ขันถ้าเรา เพิ่มแต่ความชั่ว หน้าที่ก็ต้องไปนรก เราฟักไฟเพิ่มแต่ความดี ก็ต้องไปสู่สวรรค์ อันนี้ให้เราทุกคนจงคิดนึก เดี๋ยวนี้ จะฝึกตนของตนเป็นคนโง่หรือจะฝึกตนของตนเป็นคนฉลาด ให้เราคิดนึกในตัวของเราทุกคน อาหารและปัจจโย อาหารบำรุงใจ การเจริญภาวนา ทำจิตของตนให้เป็นอารมณ์อันเดียวคือระลึกรู้สึกภาวะ ว่าจิตของเรามีอยู่ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรสักอย่าง อันนี้เพิ่นเรียกว่าบำรุงใจ บำรุงธรรมะ บำรุงความสุข บำรุงปัญญา บำรุงความสว่าง บำรุงหนทางของตน จะไปสู่ความสุข ให้เราคิดนึก ในตัวของเรา ในชีวิตนี้ เพิ่นเรียกว่าชีวิตของร่างกาย ไม่ใช่ว่าชีวิตของใจ ใจไม่มีการล้มการหายไม่มีการตาย ชีวิตของร่างกายอันนี้ลมหายใจเข้าออก ชีวิตร่างกายอันนี้คือใจเป็นผู้ดูแล ชีวิตร่างกายอันนี้แปลว่าธาตุทั้งสี่ ธาตุดินธาตุน้ำและธาตุลมธาตุไฟ บุคคลผู้รู้จักรักษา บุคคลนั้นเขาได้รับผลประโยชน์กับได้ร่างกาย บุคคลไม่มีความคิดอ่านเขาได้โทษกับร่างกายอันนี้ ผู้จะไปนรก เขาก็ถือร่างกายอันนี้เอง เอาร่างกายทำความชั่ว ต้นใหญ่ที่สุดก็คือพระเทวทัต ไปนรก100,000พุทธะ ตะเกจึงจะได้มาขึ้นมาจากนรก ขึ้นมาแล้วต้องเสวยความทุกข์อย่างอื่นอีกต่อไปหลายอย่างที่สุด ที่สองก็โกกาลิกะ เพื่อนสหาย ไปนรก50,000พุทธะเขาจึงจะได้มา ที่สามก็พญาชาตรู ฆ่าบิดามารดาฆ่าบิดาแล้วยังไม่แล้ว ยังไปทำความชั่วอย่างอื่นอีกมากหลายประการ ไปนรก 15,000 พุทธะมาตรัสในโลก เขาจึงจะพ้นจากนรก นอกก็นั้นแล้วไม่รู้จักว่า นางจินจา ต้นไม่พรรณนาว่าไปนานเท่าไหร่ สุปพุทธะ พุทธองค์ก็ไม่วาง ว่าไปนานเท่าไหร่ นันทยักษ์นันทมนก จะไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ นางสามาคันธยา เผา อุบาสิกาผู้สำเร็จขั้นโสดา501นางสามาวดี อันนี้ก็ต้องไปสู่นรกนานเท่าไรไม่รู้ นอกก็นั้นแล้วอเจลกะ ผู้ที่เบียดเบียนพระพุทธเจ้าจนตลอดทุกรายการ เขาก็ไปนรกนานที่สุดเลย ผู้ที่ฆ่าพระโมคคัลลา500อันนั้นก็ไปนรกจักเท่าไรนับก็ได้นะ อันนี้เรียกว่า เขาได้ร่างกายอยู่นะ เขาได้ธาตุทั้งสี่อยู่แล้ว ใจของเขานั่นเองเป็นผู้ใช้ร่างกายอันนี้ ให้ทำความชั่ว ไม่เพิ่มอาหารอันดีให้แก่ใจของตน พระอริยะทั้งหลาย ตั้งแต่ขั้นโสดา ฟังเทศน์พุทธเจ้าแล้วเขาระลึกถึงใจของตน ว่าอะไรมันเกิดขึ้นสิ่งที่มีโทษและมีคุณ เขาตั้งใจพิจารณาก็ได้สำเร็จทันที ก็มีแต่ธรรมะเป็นที่อยู่ของใจ องค์ญาณเป็นที่อยู่ของใจ รูป ของผู้สำเร็จธรรม อันนั้นเป็นเรียกว่า ธรรมะตกแต่ง พระธรรมตกแต่ง เขาเรียกว่าอุปติกะ เกิดด้วยสิ่งความดีบันดาลให้เป็นลูกเกิดขึ้นทันที พรหมทั้งหลาย เสวยองค์ฌาน ท่านเหล่านั้นก็แปลว่าอาหารที่ดี องค์ฌานตกแต่งองค์ฌานบันดาลเรียกว่าอุปติกะ เกิดเป็นองค์พระพรหมเกิดขึ้นทันทีเมื่อใจหนีจากร่างกายอันนี้ เทวบุตรเทวดาทั้งหลาย ไปสู่สวรรค์ อันนั้นก็แปลว่าบุญกุศลตกแต่งอุปติกะ บุญบันดาลให้เป็นรูปเทพเจ้าเกิดขึ้นทันที ไปสู่ความสุข และพวกที่ไปตกนรก อันนั้นก็แปลว่าความชั่วบันดาลเป็นอุปติกะ เป็นรูปของเปรตทันที นรกไม่มีใครตกแต่งนะ ตัวของเขาเองเกิดร้อนของเขาเองเกิดไฟไหม้ของเขาเอง สวยทุกข์เองอยู่ตลอดกันไป อันนี้ด้วยเหตุประการใดก็คือใช้ร่างกายอันนี้เอง ทำความชั่ว ใช้ร่างกายนี่เองทำความดี อันนี้เราจึงได้ขึ้นสู่อาหารปัจจโย อาหารเป็นปัจจัย ของใจ อาหารเป็นปัจจัยของร่างกาย มันก็มีชีวิตวิ่งไปมาเท่านั้นเอง ยิ่งเมื่อยังเป็นเด็กกำลังแข็งแรงขึ้นต้นไม้ก็ได้ ขึ้นบนภูเขาก็ได้วิ่งไปมาก็ได้ เท่าแก่ชราคำค่าไปแล้ว ธาตุทั้งสีมันชำรุดแล้ว อันนั้นแปลว่าใจเป็นเจ้าของ รักษาก็ลำบาก กุกะนะโมตลอดกันไป นี่ให้เราทุกคนยงคิดนึกว่าอาหารและปัจจโย อาหารของใจ อาหารของร่างกาย อาหารที่ดี อาหารที่สกปรก ให้เราคิดนึก เราอยู่กันมาทุกวันนี้แปลว่าเพิ่มอาหารอะไร ให้แก่ร่างกาย เพิ่มอาหารอะไรให้แก่ใจ ให้เราทุกคนจงคิดอ่าน พุทธองค์เพิ่นวางบาทพระคาถาว่าอาหารปัจจโย อินทรียปัจจโย อินทรีย์คืออะไร จักษุอินทรีย์ตา เห็นอะไร มันเกิดความพอใจหรือไม่พอใจ โสตอินทรีย์ หูมันฟังอะไร ฟังเสียงอะไรที่เพิ่มความดีและความชั่ว ฆานะอินทรีย์ จมูกมันกลิ่นอะไร มันพอใจหรือไม่พอใจ มันต้องการหรือไม่ต้องการ ความกลิ่นในจมูก ชิวหะอินทรีย์ ลิ้นมันพอใจเนี่ยอะไร กินลาบแล้วก็ต้องการกินเหล้า กินเหล้าแล้วก็เฮโล อะไรกันแล้ว อันนี้แหละพออาหารละปัจจโย กินลาบแล้วยังไม่พอ เอาเหล้าเข้าอีกกินเข้าไป เอาหูก็ฟังอีก ดนตรี ตาก็เอาอีก ดูชมเชยกันเล่นต่างๆทุกอย่าง อันนี้เพราะว่า อาหารละปัจจโย มีแต่เพิ่มความชั่วให้แก่จิตตลอดกันไปเป็นนิจ ให้เราทุกคนคิดนึก ในชีวิตของตน ความดีจะเกิดขึ้นต้องใช้ร่างกายอันนี้ ความชั่วจะเกิดขึ้นต้องใช้ร่างกายอันนี้ กายอินทรีย์ ร่างกายอันนี้มันต้องการสัมผัสอะไร ยินดีกับอะไร มโนอินทรีย์ คือใจนั่นเองเป็นเจ้าของร่างกาย จะเพิ่มอะไรให้แก่ จิตจะเพิ่มอะไรให้แก่ร่างกาย จะเพิ่มอาหารที่ดีหรือจะเพิ่มอาหารสกปรก อาหารสกปรกแปลว่าอุปติกะ จะไปเมืองหน้าบาปบันดาล เป็นเปรตเป็นผีเดียวไปตกนรกทันที ไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน อันนี้เพิ่นเรียกว่า อาหารและปัจจโยเพิ่มให้แก่จิต ให้เราทุกคนคิดนึก ที่ยังเป็นบุตุชนอยู่ในเวลาบัดเดี๋ยวนี้ เราทุกคน จะไปสวรรค์หรือจะไปนรก จะไปเป็นเปรตเป็นผีหรือจะไปเป็นเทวดา จะไปเป็นมนุษย์หรือจะไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ให้เราทุกคนคิดอ่านตนของตนทุกคนในชีวิตบัดเดี๋ยวนี้ อาหารและปัจจโย อาหารแปลว่าเครื่องบำรุง อาหารแปลว่าเพิ่มกำลัง ฤาษีทั้งหลายเขาเพิ่มองค์ฌาน ปฐมฌานทุติฌานตติฌานจตุตฌาน พอหนีจากร่างกายก็องค์พระพรหมเกิดขึ้นทันทีสวยความสุขอยู่นานที่สุด เช่นวกาพรหม ไปอยู่อกนิฐาได้30,000พุทธะ ลงมาอยู่อภัสราได้แล้ว10,000พุทธะ ยังจะเลื่อนลงมาอีก10,000พุทธะมาตัดในโลก เขาจึงจะลงมาสร้างบำเพ็ญอีกต่อไป เขาจะได้ลงมาเพิ่มอาหารอีก ลงมาคราวหน้าเพิ่มอาหารอะไร สุดแล้วแต่เรื่องของเขา พบว่าอาหารดีก็เพิ่มอาหารดี พบว่าอาหารไม่ดีก็เพิ่มอาหารอันชั่ว ก็ต้องไปสู่นรก อันนั้นเพื่อว่า หมุนหลังขึ้นชั้นฟ้า หมุนล่าลงนรก ตนของตนมาที่สูงแล้วต้องการลงต่ำพื้นต่ำที่สุด อันนี้เกี่ยวกับอาหารและปัจจโย อาหารที่ไม่ดี อินทรียปัจจโย ไม่รักษา หูไม่รักษาตาเพิ่มแต่ความชั่วให้แก่จิตตลอดกันไป ให้เราทุกคนจงคิดอ่านในชีวิตของตนทุกคน ที่เราเป็นมนุษย์แล้วเวลานี้ ความดีจะเกิดขึ้น ความชั่วจะเกิดขึ้น จากตัวของเรานั่นเอง เรารักษาก็ว่าแปลว่าสะอาด เราไม่รักษาก็แปลว่าสกปรก แล้วทุกคนจงคิดอ่านตนของตนทุกคน ตัวอย่างมีแล้วพระเทวทัต ตัวอย่างมีแล้วพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ไปสู่นิพพาน ตัวอย่างมีแล้วพระฤาษีได้องค์ฌาน ตัวอย่างมีแล้วคนทั้งหลายกินเหล้าสกปรกตลอดไป นี่ให้เราทุกคนจงคิดอ่านเดี๋ยวนี้ บุญเราไม่เห็นบาปเราไม่เห็น เป็นอย่างไร ใจเราก็ไม่เห็นเป็นอย่างไร อันนี้เรียกว่ามืด มืดด้วยความชั่วทั้งหลายปกปิดอยู่ตลอดกันไป จึงไม่สว่าง ผู้ที่สว่างแล้ว พระพุทธเจ้าสว่างแล้วพระอรหันต์สว่างแล้ว อริยะทั้งหลายสว่างแล้ว อันนั้นแปลว่าผู้เห็นแจ่มใส ทุกประการแล้วเป็นตัวอย่างมีอยู่ในโลก บุคคลผู้มีนิสัยปัจจัยเขาฟังแล้วได้รับความผลประโยชน์ความดีทันทีอันนี้ให้เราทุกคนจงคิดนึก ในตัวของเรา พวกเรานั้นมันบาปความชั่วนะ ขอบงำปกปิดหนาเท่าใดว่าไม่หนา หนาจนไม่รู้สึกภาวะว่าอะไรเป็นบุญเป็นบาป นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกว่า มันบาปความชั่วมันมากที่สุดในใจของพวกเรา เพราะฉะนั้นให้คิดอ่านตนของตนทุกคน วันนี้ได้เตือนญาติพี่น้องลูกหลาน อาหารละปัจจโยให้รู้จักภาวะ อายุวัฏโกธนวัฏโกชีวิวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวนวัฏโก สุขวัฏโกโหตุสัพพทา อายุวัฏกาธนวัฏกาสิริวัฏกายสวัฏกาพลวัฏกา วนวัฏกาสุขวัฏกาโหตุสัพพทา อายุวันโน สุขังพลัง